Setthasarn on Podcast.
ตอนนี้ก็ใกล้เลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วนะครับหลายคน เวลาที่ผ่านตามท้องถนนเนี่ยก็จะเห็นป้ายหาเสียงนะครับซึ่งป้ายหาเสียงเนี่ยก็จะมีนโยบายต่างๆนโยบายหนึ่งซึ่งอยู่ในป้ายหาเสียงหลายๆป้ายนะครับก็คือนโยบายเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ คือหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนโยบายเหล่านั้นเนี่ยนะที่ผ่านคือมันอาจจะ มีความคล้ายคลึงกับที่มันเคยเป็นมาในอดีตนะครับ หลายคนอาจจะไม่มั่นใจว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะที่ผ่านๆมาเนี่ยมันใช้นโยบายคล้ายๆแบบอย่างเงี้ยมันได้ผลมากน้อยยังไงนะครับ สำหรับพวกเราในวันนี้นะครับในเศรษฐสาร on Podcast episode นี้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับกับอาจารย์ปิยวงศ์ปัญจเทวคุปต์นะครับอาจารย์ปิยวงศ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
วันนี้ผมจะมาชวนอาจารย์ปิยวงศ์ คุยเกี่ยวกับเรื่องนโยบายเกษตรเนาะเพื่อที่จะทำให้พอดแคสต์ของเรา episode นี้มันแบบเขาเรียกว่าแบบทันสมัยทันกับการเลือกตั้งนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมก็ เราเห็นนโยบายเกษตรนะครับปรากฏขึ้นมากมายที่พรรคการเมืองทั้งหลายนำเสนอรวมไปถึงในอดีตด้วยในอดีตพรรคการเมืองก็มีการนำเสนอนโยบายเกษตรกันเสมอมานะครับ
ครับ
ผมต้องถามแบบนี้ดีกว่าว่า นโยบายเกษตรเนี่ย มันคืออะไรครับอาจารย์เอาแบบเอานิยามก่อนนะเราเริ่มที่นิยามกันก่อนนะ
ได้ครับก็คือจริงๆนโยบายเกษตรเนี่ยมันถือว่าเป็น
ครับ
นโยบายที่เราเรียกว่านโยบายสาธารณะเนาะ Public Policy นะครับเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่
ครับ
มันจะเข้าถึงเกษตรกร หลายกลุ่มหลายคน ไปทั่วทั้งประเทศเราเลยเรียกว่านโยบายสาธารณะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอตัว เป้าหมายของนโยบายเนี่ยก็ค่อนข้างมีความหลากหลายแล้วก็เราสามารถแบ่งประเภท ได้หลากหลายเช่นอาจจะแบ่งตามเป้าหมายหรืออาจจะแบ่งตามขอบเขตของนโยบายเป็นต้นนะครับโดยเฉพาะนโยบายเกษตรเนี่ยถ้าเช่นถ้าแบ่งตามเป้าหมายเนี่ยลองไปดูตามป้ายหาเสียงครับมันก็จะมีอะไรบ้างเช่นด้านรายได้ของเกษตรกรนะครับ
ครับ อืม
นโยบายด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมอยากให้เกษตรกร smart นะครับเป็น smart farmer นโยบายอันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นโยบายคุ้มครองความมั่นคงด้านอาหารแต่ว่าเป็นธีมหลักของ ระดับโลกที่ สนใจในเรื่องของ Food Security ตรงนี้ครับแล้วก็นโยบายการแข่งขันในห่วงโซ่อุปทานนะครับ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับกับภาคการเกษตรนะในบาง ประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าภาคเกษตรเนี่ยเป็น sector ที่ปล่อยมลพิษ นะครับสูง
อืม
อันดับต้นๆนะครับเพราะว่า
ครับ
วัวผายลมอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็เรื่องของนโยบายการค้าระหว่างประเทศนะครับที่ว่าถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ย นะครับเกษตรกรเนี่ยในหลายกลุ่มเนี่ยกังวลมากว่าเวลามีการเปิด การค้าเสรีหรือการตั้งกลุ่มการค้าเนี่ยเกษตรกรจะได้รับผลกระทบนะครับอีก
อืม ครับ อืม
แนวหนึ่งก็อาจจะเป็นเราอาจจะมองในเรื่องขอบเขตของนโยบายนะครับเราจะเห็นนโยบายที่ เจาะจงไปในรายสินค้านะครับเช่น ข้าวนะครับอันนี้เป็นที่เป็นประเด็นที่พูดกันมายาวนานนะเป็นทศวรรษ
อืม
หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมที่เป็นเกี่ยวกับนิยามของภาคเกษตรครับ
อืมครับ เราก็เลยได้เห็นนโยบายที่แบบเรียกได้ว่าพอพูดถึงนโยบายด้านการเกษตรเนาะก็จะแบบมีความหลากหลายมากๆเลยเนาะ หลายนโยบายเนี่ยแบบเท่าที่ความทรงจำผมมีนะอย่างเช่นนโยบายที่ดังมากๆเช่นนโยบายจำนำข้าวอย่างเงี้ยครับมักจะโดนตีตราว่าแบบ
อ่า
เป็นพวกนโยบายประชานิยมนะครับ
เดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีก <laughs> หรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ครั้งนี้มันอาจจะกลับมาในรูปแบบที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าจำนำข้าวอาจจะเป็นเรียกรูปแบบอื่นอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
คือสิ่งที่ผมสงสัยอะเนาะโดย ไอ้ตัวนโยบายด้านการเกษตรทั้งหลายเนี่ยที่มันปรากฏออกมาเนี่ยครับคือมันจริงคือต้องพูดอย่างนี้ว่าแบบจริงๆประเทศไทยเนี่ยเราทราบว่ามันมีสิ่งที่มันกำหนดยุทธศาสตร์ของการพัฒนานั่นคือยุทธศาสตร์20 ปีแล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
คือว่า ไอ้นโยบายทั้งหลายที่มันออกมาในภาคการเกษตรเนะครับอาจารย์ มันสอดคล้องกับแผนนั้นมากน้อยเพียงใดโดยเฉพาะนโยบายเหล่าที่เขาพิจารณากันว่าเป็นพวกประชานิยมทั้งหลายนะครับ
ครับ ครับ จริงๆจะตอบตรงนี้ได้เนี่ยเรา อาจจะต้องไปดูก่อนนะว่าแผน นะครับหรือยุทธศาสตร์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
อืม
โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะยุทธศาสตร์เกษตรและสหกรณ์20 ปีเนี่ย มันปัจจุบันเนี่ยเราอยู่บนแทร็กของปียุทธศาสตร์ปี 60 นะครับ2พศ 2560 ถึง
อืม
2579 20 ปี 20 ปี ก็เริ่มมาได้ปีนี้ปีที่ 6 นะครับ ตรงนี้เขามีเป้าหมายที่จะให้ประเทศไทยนะครับเป็นฐาน bio base ที่สำคัญนะครับ อันนี้ตามที่เขาระบุเลยนะฮะแล้วก็เป็นฐานการผลิตอาหารที่มั่นคงปลอดภัย นะครับเป็นฐานการผลิตที่มีผลิตภาพ
ครับ
และ การผลิตสูงมีระบบการจัดการ ที่ดีโดยในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือ จะเน้นเรื่องของการพัฒนานะครับเกษตรกร นะครับแล้วก็การจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติ ที่ มีประสิทธิภาพแล้วก็มั่นคงแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยนะฮะก็ มันเป็นเป้าหมาย 20 ปีเนาะแล้วมันก็จริงๆมันก็มีตัวเลขเนาะว่า ใน 20 ปีเนี่ยมันอยากให้อะไรเป็นอะไรนะครับผมคงไม่ได้สามารถเอามา ตีแผ่ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเน้นเรื่องของการขับเคลื่อน ตามแนวคิด บางอย่างครับเช่น ในช่วงแรกๆเนี่ยก็ มีเรา นิยมใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
อะไรตรงนี้นะครับหรือ เรามีคำพูดที่เรามักจะ ได้ยินกันพักนี้จะเริ่มซาซาลงเปลี่ยนเป็น smart แทนก็คือเรื่องของ 4.0
อืม
ครับแล้วก็เน้นเรื่องของการนำเทคโนโลยีนะครับทั้งเอามาใช้ในภาคเกษตรเองแล้วก็เอามาใช้ในการวัด
อืม
เป็นตัวชี้วัด นะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เป็นอย่างไรในระหว่างทางทีนี้เนี่ยไอตัวแผนยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะ ค่อนข้าง กว้างเนาะมันก็จะมีแผนอีกตัวหนึ่งที่มีความถี่ที่น้อยกว่าก็คือ
อืม
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13ก็ จะเริ่มใช้นะครับตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2570 นะครับ ทีนี้เนี่ย
ครับ
มันมีความ ต่อเนื่องแล้วก็ ไม่ต่อเนื่องระหว่างแผน อยู่เล็กน้อย
ไปบ้างอืม
นะฮะก็ เราก็จะมาดูกันอย่างเช่น ในตอนแผน 12 เนี่ยนะฮะแผนเนี่ยก็จะเน้น เรื่องของเกษตรกรนะครับยุทธศาสตร์ที่1ของแผนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องเกษตรกร แล้วก็สถาบัน นะครับแล้วก็เน้นแผนที่2ก็จะเน้นเรื่องของประสิทธิภาพนะครับการบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลอดห่วงโซ่อุปทานนะครับแผนที่3จะเน้นในการแข่งขันของภาคเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม นะครับแผนที่4จะเน้นเรื่องของบริหารจัดการทรัพยากร
อืม
นะครับ
ครับ
ในการผลิตสินค้าเกษตรแล้วก็สิ่งแวดล้อม นะครับก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยแล้วก็แผนที่5ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบบริหารจัดการของภาครัฐ
ครับ
ครับทีนี้เนี่ย พอมาเป็น ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสอดคล้อง ล้อไปตามแผนยุทธศาสตร์การเกษตรและสหกรณ์ที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เองพอมาเป็นแผนที่13เนี่ยก็มีการปรับปรุง
อืม
แล้วก็ เหมือนทำให้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะเหลือ 3ข้อครับ
ครับ
ข้อที่1นะฮะก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะฮะระบุชัดเจนเลยนะครับ
อืม
ก็คือเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตร แล้วก็การแปรรูปเนี่ยให้สูงขึ้นนะฮะมีเป้าหมาย ของตัวเลขอย่างชัดเจนของแผนที่2ก็มีเป้าหมายตัวเลขนะฮะ
ครับ
แผนเป้าหมายที่2ก็คือการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและระบบการจัดการ นะครับเพื่อคุณภาพนะแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารและความยั่งยืนของภาคเกษตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับในข้อ เรื่องของ ยุทธศาสตร์ที่4นะครับและ 2รวมกันของเดิม
อืม
นะว่า
อืม
จะเน้นเรื่องของ ความมั่นคงนะครับแล้วก็ความยั่งยืน นะครับ สุดท้ายนะครับเป้าหมายที่3ก็คือการเน้นศักยภาพและบทบาทผู้ประกอบการเกษตร นะครับก็คืออันนี้ก็จะสอดคล้องกับคล้ายๆกับข้อ1ของเดิมที่เน้นจะพัฒนาตัวเกษตรกรนะครับแล้วก็ห่วงโซ่อุปทาน ให้มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นมีความเป็นธรรมนะครับมีการกระจายรายได้ที่ดีมากขึ้นเป็นการยกระดับ
อืม
ขึ้นมามากขึ้น นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ เราจะเห็นน้อยลง แต่ว่า ยังไงก็คงขาดไม่ได้เนี่ย มันก็คือจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะที่ตอนนี้ในแผนนี้ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนแต่ว่าถ้าไปดูในตัว ชี้วัดเนี่ยมันก็ยังมีอยู่บางส่วนที่ พูดถึงนะครับตัวเทคโนโลยีแต่ว่าตัวเป้าหมายเนี่ยมีการกำหนด ขอบเขตที่เปลี่ยนแปลงไป ประมาณนี้ครับ
อืม ผมต้องพูดว่าผมเคยได้ยินมาเนาะผมเคยได้ยินมาในทำนองประมาณว่า การพัฒนาเศรษฐกิจของชาตินะครับจริงๆมันอาจจะต้องเน้นไปทางใดทางหนึ่งถ้าเราจะพิจารณาว่ามันมีภาคการผลิตอยู่ทั้งหมด3ภาคใช่ไหมภาคบริการภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคการเกษตรนะครับ ผมเคยได้ยินมานะมีคนพูดในทำนองประมาณว่าแบบบางทีเราอาจจะต้อง ลดความสำคัญของภาคการเกษตรลงลดขนาดของภาคการเกษตรลง แล้วก็ถ่ายโอนทรัพยากรจากภาคเกษตรไปสู่ภาคอื่นที่จะมีผลิตภาพมากกว่านี้แต่คราวนี้ที่ผมฟังจากที่อาจารย์ปิยวงศ์พูดนะครับมันให้เซนส์ในทำนองว่าในตัวยุทธศาสตร์ชาติรวมไปถึงตัวแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยเขาไม่ได้ลดความสำคัญของภาคการเกษตรลงใช่ไหมเขายังคิดว่าภาคการเกษตรสามารถที่จะเป็นหัวหอกในการพัฒนาเป็นหัวหอกตัวหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติได้ไหมครับอาจารย์
จริงๆตรงนี้เนี่ย มันพูดยากคือภาคเกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตั้งแต่ เราตั้งแต่ผมเองดีกว่าเผื่อผิดนะครับตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ไทยก็บอกว่าภาคเกษตรสำคัญ
เออ
นะครับชาวนาก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติ
ใช่ อืม
เกษตร เกษตรกรเนี่ยคือ เป็น
หัวใจเป็นส่วนสำคัญของ
หัวใจของประเทศไทย
การพัฒนาของเศรษฐกิจ
สินค้าเกษตรเป็นอะไรที่เชิดหน้าชูตาเราเป็นครัวของโลกอะไรทำนองนี้
เออ เออ
แต่ว่าถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยแนวโน้มของความสำคัญ ของภาคเกษตรเนี่ยมันมี น้อยลงในทางเศรษฐกิจแต่ในทาง
อืม
จะเรียกว่าทางจิตใจได้ไหมนะครับทางในเรียกว่าทางจิตใจเนี่ยมันเป็นภาคที่เราปล่อยไม่ได้เราละเลยไม่ได้ครับ
อืม
คือถ้ามันเป็นช่องให้พัฒนาเราก็ต้องพัฒนาเราก็ต้องให้ความสำคัญต่อไป ครับ
อืมครับ คราวนี้แบบในมัน ผม คือแต่ยังไงก็ตามเนาะตั้งแต่สมัยพวกเราเป็นเด็กนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้มันก็ต้องเรียกได้ว่าแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะคือผมคิดว่านะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะกระทบกับตัว นโยบายพอสมควรนะครับอาจารย์อย่างผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่น
ครับ
ที่บ้านผมเลี้ยงพ่อผมเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่จำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ
คราวนี้เราไม่เคยพิจารณานะว่าแบบเราอ่ะเป็นเกษตรกรนะครับแต่คือเขาเลี้ยงเยอะพอสมควรนะครับเลี้ยงไก่ คราวนี้ ตอนช่วง รัฐบาลที่แล้วโทษรัฐบาลเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ
ครับ
แล้วเขาแล้วพ่อผมได้ด้วยนะ ทั้งที่เราไม่เคยพิจารณาตัวเองว่าเราเป็นเกษตรกรนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าได้ก็แปลว่า
ผมก็จะบอกว่า
ต้องลงทะเบียน
ใช่ใช่เขาไปลงทะเบียนเขาแล้วคราวนี้เขาก็ผมก็ไม่มั่นใจเรื่องกระบวนการตรวจสอบแต่ว่าก็คือว่าเราก็ได้
ครับ
qualify ในฐานะเกษตรกรทั้งที่จริงๆแล้วพ่อผมเกษียณไปแล้วเลี้ยงไก่ก็ต้องบอกว่าเยอะพอสมควรแต่ว่าเลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ คือผมกำลังจะหมายความอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างตรงนี้เพื่อที่จะบอกว่าผมคิดว่านะ เมื่อเวลามันเมื่อเทคนิคในการทำเกษตรมันเปลี่ยนไปนะครับ รวมไปถึงเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการใช้เทคโนโลยีเรื่องอะไรทั้งหลายมันเปลี่ยนไปอะผมคิดว่าแบบตัวเกษตรกรเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม คนทำเกษตรอาจจะไม่ใช่เกษตรกรเต็มตัวเหมือนกับที่เคย ผมคิดว่าผมอยากจะฟังอาจารย์ปิยวงศ์พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเกษตรกรนะครับซึ่งมันจะกระทบต่อนโยบายการเปลี่ยนแปลงของเกษตรกรการเปลี่ยนแปลงของวิธีการทำการเกษตรซึ่งมันจะกระทบกับการออกนโยบายนะครับอาจารย์
ครับ ดีเลยครับอาจารย์
ครับ
จริงๆตรงเนี้ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ พรรคการเมืองนะครับแล้วก็ผู้ออกนโยบายนะรวมถึงพวกเรานักวิชาการด้วย ที่ต้องพยายามส่งเสียงให้ดังๆครับ ต้องทราบว่าเกษตรกรเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ
ครับ
เราจะเหมา แบบ ภาพรวมเราจะเหมารวมๆไม่ได้เราจะเหมาแบบเขา ยังเหมือนเดิมนะครับยังถ้าเป็นเลี้ยงวัวก็ยังเลี้ยงวัวปล่อยทุ่งนะครับถ้าเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงแบบบ้านๆปลูก
อืม
ข้าวก็แบบ แบบดั้งเดิมอะไรแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ
อืม
ไอ้หลักการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่ รัฐเนี่ยต้องให้ความสนใจแล้วก็ต้องเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะ ซึ่ง เดิมก่อนเดิมเนี่ยเราเรียกว่าเป็นในลักษณะของครัวเรือนเกษตรกร ก็คือบ้านไหนทำเกษตรก็คือบ้าน
ครับ
นั้นคือเกษตรกร
ก็ทำเกษตร ครับ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ในบางมุมเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ๆ พอเขาเข้ามาปุ๊บเขาเริ่มมองภาพ ของการเกษตรเนี่ยเป็นภาคการผลิต
อืม
แบบ ธุรกิจแหละ พอเขามองเป็นแบบนั้นปุ๊บเขาก็จะเริ่มมาจากการที่เป็น
อืม
เกษตรกรเฉยๆเขาก็จะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการ
อืม
นะครับ
ครับ
ฟาร์มของเขาก็จะกลายเป็นบริษัท
อืม
นะครับ เป็นบริษัทที่เป็นภาคเกษตรอันนี้ไม่ได้พูดถึง บริษัทใหญ่ๆที่อันนี้พูดถึงเกษตรกรธรรมดาที่เขา turn ตัวเองเนี่ยนะครับสร้าง product สร้างแบรนด์สร้าง market ของตัวเองขึ้นมาเนี่ย นะครับเป็น กลุ่มเนี้ยนะครับเป็นเกษตรกรที่ turn ตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการซึ่ง character เนี่ยแน่นอนว่าเขาต่างจากครัวเรือนภาคเกษตร เพราะงั้นเนี่ยอย่างน้อยถ้าพิจารณา ในกลุ่มเกษตรกรก็จะมี2กลุ่มแหละ ซึ่ง character ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะฮะ ปกติเราแยกนโยบายอุตสาหกรรมนโยบายเกษตรออกจากกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า character มันต่างกัน ระหว่างหน่วยผลิตระหว่างบริษัทกับเกษตรกรเพราะงั้นแต่คราวนี้เกษตรกรก็มีแยกออกไปอีกเพราะงั้นเนี่ยนโยบายที่จะลงไปถึงเนี่ยนะครับรายย่อยๆทั้งหลาย แต่ turn ตัวเองเป็น ผู้ผลิตเนี่ยมันก็จะต่างออกไปอีก อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อที่ควรระวังนะครับ
อืม
มีกลุ่มอื่นอีกไหมมีกลุ่มอื่นอีกนะครับนะ เกษตรกรที่นะครับ อย่างที่ คุณพ่อพี่เป้งพูด อย่างตัวอย่างคุณพ่อพี่เป้งเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ปลูกเลี้ยงไก่แต่ว่า เลี้ยงเป็นงานอดิเรกกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
อืม
อาจจะไม่ใช่ทั้งเกษตรกร
ครับ
ที่เป็นครัวเรือน แล้วก็ไม่ใช่เกษตรกรที่ จะส่งไก่เข้าไปใน ตลาด
ใช่
นะครับ
ครับ
แต่อาจจะมีขายบ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้พอเพียงกลุ่มนี้เนี่ยนะครับอาจจะนับเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศนะครับเกษตรกรที่เป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศก็คือเหมือนกับว่า
อืม
เน้นเรื่องของการยังชีพเน้นเรื่องของ การนำ ความรู้เพื่อสร้าง ไซเคิลของตัวเอง eco ของตัวเอง ประมาณนี้
อืม
ซึ่งแน่นอนว่า กลุ่มนี้ก็มี character ต่างจาก2กลุ่มแรกโดยสิ้นเชิงหนึ่งคืออาจจะไม่เน้นกำไร แต่อาจจะเน้นเรื่องความสมดุลของชีวิต
อืม
อาจจะเน้นเรื่อง
อืม
แนวคิดอะไรบางอย่างอาจจะเน้นเรื่องธรรมชาตินะครับ
อืมครับ
ซึ่งกลุ่มเนี้ยเรา ควรจะยังไงดีกลุ่มนี้เขาก็จะถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้ามองในมุมเชิงทฤษฎีอะ ถามว่าเราควรส่งเสริมไหมก็ต้องควรส่งเสริม
อืม
แต่ว่านโยบายเนี่ยก็จะต้องต่างจาก2กลุ่มแรก
อืม
อันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังแล้วเราก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าศึกษาต่อไปครับ
อืม ครับ อืมครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แบบผู้ออกนโยบายจะต้องทราบอะเนาะว่าแบบมันเปลี่ยนไปถึงขั้นไหนแล้วเนาะ
ครับ
ผมถามคำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะอาจารย์ปิยวงศ์ครับ
ครับ
เอาเรื่องปัญหาโดยรวมด้านอื่นๆนะของนโยบายเกษตรเท่าที่ผ่านมานะครับอาจารย์พอจะมีคอมเมนต์ได้ไหมครับว่าแบบ คือที่ผ่านมามันมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้นโยบายครับ
ได้ครับ
ครับ
จริงๆอันนี้เป็น ไม่เจาะจงเนาะก็คือเราเล่ารวมๆนะฮะสิ่งที่ผมจะพูดนี้ก็จะเป็นปัญหา
ครับ
นะครับของ การใช้ นโยบายสาธารณะนะครับ
อืม
ซึ่ง นโยบายสาธารณะเนี่ยความล้มเหลวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เราจริงๆเราต้องย้อนไปนิดนึงว่าใครเป็น demand หรือใครเป็น supply ของ นโยบายเนาะ คนที่เป็น demand เนี่ยก็คือเกษตรกรนะครับ
อืม
คนที่เป็น supply ก็เมื่อกี้พูดไปนิดนึงก็คือรัฐบาล
ครับ
หรือพวกเรานักวิชาการหรือพรรคการเมืองเพราะงั้นเนี่ยถ้ามันจะ
ครับ
fail ถ้ามันจะล้มเหลวถ้านโยบายมันจะผิดพลาดเนี่ย นะครับ เราก็ต้องบอกว่า รัฐบาลทำให้มันล้มเหลว ครับ
อืม
ไม่มีข้อแก้ตัวอย่างอื่นเลยทีนี้สาเหตุที่มันล้มเหลวเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะฮะที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็น ข้อมูล ในเชิงทฤษฎีนะฮะไม่ได้ระบุเจาะจงนะฮะ
ครับ
เป็นหนึ่งนะครับก็เป็น น่าจะได้ยินบ่อยพอสมควรเช่นความเป็นระบบราชการ
อืม
นะครับ
อ่า
ระบบราชการเนี่ยพอพูดถึงระบบราชการเนี่ยหนึ่งเลยก็คือว่ามันเป็นในลักษณะเหมือนเป็น top down นะครับที่ มาจากข้างบนนะครับแล้วก็มาจากตรงกลางแล้วก็กระจายออกไปนะฮะ มิติที่หนึ่งก็คือเรื่องของเวลาความล่าช้ามันมีบางทีมันไม่ทันใจมันไม่ทันการนะครับ
อืม
สองก็คือการที่มันไม่ตรงจุด นะฮะ การที่มันมีนโยบาย แบบที่ไม่ แบบที่กว้างๆนะฮะอย่างเช่นอย่างที่ให้ดูยุทธศาสตร์นะฮะแต่ยุทธศาสตร์มีรายละเอียดอีกมากมายนะครับ พอลงไปถึงพื้นที่เนี่ยนะครับมันไม่เหมาะสมมันไม่เข้ากับ ลักษณะของเกษตรกรมันไม่เข้า กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันไม่เหมาะที่เขาจะเอานโยบายนี้ไปใช้นะครับ
อืมครับ
เรื่องของ การขาดแคลน นะครับทรัพยากรโดยเฉพาะเรื่องของแรงงาน แล้วก็งบประมาณนะครับ
อืม
ในส่วนของ ในบางครั้งเนี่ยนะครับมีคนเก่ง นะครับมี คนที่บริหารที่ดีนะครับแต่ว่าไม่มีงบประมาณ ที่จะเอามาใช้ในโครงการหรืออะไรบางอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นโครงการพัฒนา
อืม
เกษตรกรเนี่ยนะครับนำไปสู่ Smart Farmer เนี่ย นะครับ ที่จะเพิ่มจำนวนเกษตรกรที่เราเรียกว่า Smart นะครับ
ครับ
ในระบบเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกลุ่มที่เราเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพิ่มผลิตภาพเพิ่มคุณภาพ อะไรทำนองนี้แต่ว่า งบประมาณเนี่ยอาจจะมีน้อย สองก็คือการขาดคนเข้าไป ดูแลนะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่เกษตรกรนะครับที่ดูแลเกษตรกรเนี่ยมีน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยยังคงมีอยู่ นะครับ
อืม
ถัดจากนั้นนะฮะปัญหาเกี่ยวกับ ยกตัวอย่าง ที่ อาจารย์เป้งพูดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะจำนำข้าวนะครับที่มันเฟลเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ ปัญหามันมาจากอะไรเราพูดกันตรงๆเลยก็คือมันมีเรื่องของการ คอร์รัปชันถูกไหมฮะ
อืม
เป็นลักษณะนี้เนี่ยก็ในทางทฤษฎีเราก็เรียกว่าเป็นพฤติกรรมของการ หา ค่าเช่าทางเศรษฐกิจนะครับหรือ rent seeking ปัญหาเรื่องของ
ครับ
one size fit all นะฮะอันนี้ก็จะสอดคล้องกับที่ เล่าเรื่องเกษตรกรทั้ง3 กลุ่ม
ที่ อืมที่
เมื่อสักครู่นี้ว่า
ครับ
เราใส่เสื้อตัวเดียวนะครับ
อืม
ใส่ทุกไซส์เลยทุกกลุ่มเลยนะครับเอาไปด้วยกัน นอกจากนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับ รัฐบาลอาจจะไม่ทราบว่า เกษตรกรเนี่ยนะฮะบางทีเขา ต้องรวมตัวกันบางทีเขาต้องไปผูกเขาต้องไปพึ่งพา เถ้าแก่ นะครับเถ้าแก่ของ sector นั้นๆแล้ว บางทีผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ตกไปถึงเขามันไปตกอยู่แค่เถ้าแก่ นะฮะลักษณะนโยบลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เป็น
อืม
ปัญหา ที่ผ่านมาที่ทำให้นโยบายเกษตรเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
ทีนี้ทางแก้ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลมีเกิดความล้มเหลวอย่างที่พูดเนี่ยนะครับทางแก้ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มไปทางนั้นเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คือการนำระบบ ตลาดนะฮะให้ตลาดช่วยนะครับระบบ
เอ้ย ไอ้ในการที่เราพูดว่าให้ตลาดช่วยให้ระบบตลาดเนี่ยในทางทฤษฎีเขาจะพูดในทำนองว่า ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่ามันเป็น dead weight loss ใช่ไหมในส่วนที่สูญเสียนะครับอาจารย์
ครับ
การที่เราพูดว่า ทางแก้เนี่ยคือให้ตลาดเข้ามาช่วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลควรที่จะไม่ต้องเข้ามาแทรกแซงใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ทางแก้ในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงว่ายกตัวอย่างครับเช่น การดำเนินงานที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือการขาดงบประมาณนะครับหรือการขาดแรงงานคนเนี่ย บางอย่างเราสามารถใช้ ระบบตลาด เข้ามาหรือให้เอกชนเนี่ยเข้ามา
ครับ
ลงทุนได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น แรงงานขาดเทคโนโลยีขออภัยเกษตรกรขาดเทคโนโลยีในการ ดำเนินการ การผลิตสินค้าเกษตรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโดยที่รัฐบาลก็ไม่มีเงิน ไม่มีคน
อืม
ไม่มีความรู้ ก็ให้เอกชนเข้ามาลงทุนแต่รัฐบาลเป็นผู้ช่วยสนับสนุนหรือ เปิดช่อง นะครับให้เอกชนเนี่ย สามารถเข้ามาได้ หรือเข้าถึงเกษตรกรได้
ครับ
ทีนี้บางทีแต่ว่าตลาดเนี่ยถ้าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย มันก็อาจจะเกิด rent seeking ในอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะ คนเอกชนที่เข้ามาก็อาจจะกลายเป็นมา monopolize ตลาด นะครับซึ่ง
อืม
ก็เกิดอีกปัญหาหนึ่งทีนี้เราจะทำ
มาผูกขาดมากินครับ
ครับ ก็ต้องพึ่งอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ต้อง เป็นในเชิงของ community นะฮะถ้าเป็น
อืม
แปลตรงตัวเราก็จะแปลว่าชุมชน แต่ว่าถ้าใน
ครับ
เชิงหลักวิชาการเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ collective choice ก็คือ รวมกลุ่มกันใครมีแนวคิดเดียวกันมาร่วมกันตัดสินใจอย่างเมื่อกี้ขาดเทคโนโลยีใช่ไหมอ้าวเกษตรกรมารวมตัวกัน นะครับ
อืม
มาจัดการด้วยกันตรงนี้ก็มีในความเป็นจริงรัฐบาลก็สนับสนุนยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่ เป็นต้น
ครับ
ฮะ
อืม
หรือกลุ่มสหกรณ์ นะครับที่เกิดขึ้น นะฮะใหม่ๆเรื่อยๆนะครับตรงนี้ นะครับ
อืม
เป็นต้น
ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปมากมายนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปิยวงศ์ด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับอาจารย์ปิยวงศ์ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์เป้งที่ให้โอกาสมาแสดงความเห็นวันนี้ครับ
ครับเดี๋ยว เราก็ยังไม่รู้นะว่าแบบใครจะเป็นใครจะชนะเลือกตั้งเนาะแล้วนโยบายของใครจะถูกเลือกนำไปใช้นะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะยังไงเราก็ต้องคงต้องจับตามองกันต่อไปเกี่ยวกับนโยบายเกษตรนะครับผม
ครับ
ครับ ยังไงเสียก็ฝากผู้ชมนะครับติดตาม Setthasarn on Podcast ของพวกเราใน episode ถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ